สวัสดีครับ ช่างหยัดครับ เดี๋ยวผมพามาดู ตัวยึด ชุดสีนะครับ ตัวยึดชุดสี NSR ตากลม แล้วก็ N Pro Arm นะครับ แล้วก็ อาร์ อาร์ ดับเบิลยู นะครับ มันจะไม่เหมือนกัน มันก็ใส่กันได้นะครับ ผมเห็นหลายคันที่ เอาไปใส่แล้วมันตำแหน่งมันไม่ตรงนะครับ เห็นไหมตัวนี้สังเกตดู เห็นไหมอันนี้ของ เอส พี นะ อันนี้ของ N Pro อันนี้ของตากลม เห็นไหมครับ ตำแหน่งมันจะไม่เหมือนกัน นะครับ ให้ดู เรื่องเรื่องอจุดไหนอยู่จุดไหนก็ไม่ต้องไปสนใจมันขอแค่ดูเป็นลักษณะมันเห็นไหมครับ ตัว N Pro มันจะเป็นสัน รอยปั๊มรอยอะไรมันจะเป็นสัน ส่วนตากลมก็จะเป็นโค้งๆมนๆแบบนี้ จะไม่เป็นสันนะครับ ให้ดูไว้ เวลาเอาไปใส่จะได้เวลาใส่ชุดสีจะได้ไม่ล้างไม่ดันไม่เบี้ยวไม่อะไรนะครับ นี่ เดี๋ยวเวลายังเหลือเดี๋ยวผมแถมให้ตัวนี้นะครับ ส่วนตัวนี้ ตัวนี้ N Pro นะครับ ตัวนี้ตากลมมันจะ ยาวกว่ากันนิดนึงนะครับ เห็นไหม จะยาวกว่ากันนิดนึงนะ นะ ตัวนี้ก็โดนดัดไปแล้ว โดนดัดเพื่อที่จะ ใส่ปิดโครงนะ อันนี้ลูกค้าของลูกค้านะ นี่ของตากลมก็จริงแต่โดนดัด นี่ของ N Pro เห็นไหมครับ จะยาวกว่านิดนึง นะ จริงๆมองตัว N ก็ได้ ถ้าเป็น N Pro อาร์ อาร์ ดับเบิลยู พวกนี้มันจะมีตัว ตัว N อยู่ตรงนี้นะฮะ แล้วก็มีบอกอันนี้ L ข้าง L นะครับ ก็ง่ายๆนะครับ ดูไว้ เอาไว้ไปเช็ครถตัวเองได้ทำไมมันชุดสีมันไม่ตรงทำไม ดัดยังไงก็ยาก แล้วก็ไอ อ่า มันมันทำไมมันถ่างออกเยอะอะไรอย่างเงี้ย เช็คดูได้นะครับ ส่วนฝั่งนี้ก็คล้ายๆกันนะครับ คล้ายๆกัน มันก็จะยาวกว่า N Pro จะยาวกว่านิดนึง นะส่วนตัวนี้ไม่ไม่เหมือนกันอยู่แล้ว ตัวนี้ถ้าเป็น N Pro ก็จะมีตัวยึดกล่องฟิวยึด อ่า กล่องฟิวแล้วก็มีสองชิ้นประกบกัน มีบูทกลางนะก็ฝากไว้ครับ เป็นความรู้ดีๆครับ ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ